โอ้น้ำตาโอ้โหน้ำตานุ่นป๊าป๊ามาแล้วนุ่น น้ำตาน้ำตานุ่นป๊าป๊ามาแล้วป๊าป๊ามาแล้ว เห็นไหม ดูน้ำตาใช้น้ำตาให้ลูกหน่อยคนดี โอ้
จีจ้า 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 จี จีจ้า
ถูกใจ
จีจ้า
ไปแล้วเราไปกินข้าวดีกว่าเท่าไหร่ที่รัก
ร้อยหกสิบครับ พอดี ไปซื้อเนื้อมาก็แพง เราจะมาทำเสร็จ